สวัสดีครับ พบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ สำหรับช่วงเย็นๆเหมือนเคย ก็สำหรับวันนี้ก็จะพูดต่อจาก อี พี ที่แล้ว เรื่อง เกล็ดเหมือนกัน แต่วันนี้จะเป็นอะไร เราไปชมกัน สำหรับตัวเกล็ดเนี่ยรอบที่แล้วเราพูดถึงเกล็ดสาม สองแถวไปแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องเกล็ดสามแถว เกล็ดสามแถว ก็ง่ายๆก็เหมือนกับรูปที่ผมขึ้นให้ดูเลยก็ง่ายๆ ก็คือสองแถวก็มีแค่สองก็คือมีแค่สองแถว เกล็ดสามแถวก็คือมีสามแถวก็แค่เท่านั้น เกล็ดสามแถวก็จะมีอ่าหนึ่งสองสามตามรูปเลยก็แค่เท่านี้ ไก่เกล็ดสามแถวเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับไก่ที่เป็นไก่แข้งเหลี่ยม นะครับแข้งเหลี่ยมส่วนใหญ่จะเป็นเกล็ดสามแถว ส่วน ตัวไก่แข้งกลมสามแถวจะไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี ก็รูปร่างลักษณะเกล็ดสามแถวก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ดูจากรูปร่างลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นไก่ตีเจ็บนะครับก็พูดถึงว่าตีเจ็บไหมก็ตีเจ็บเหมือนกันก็ แข้งไก่เนาะมันเป็นลักษณะพิเศษก็คือว่าเป็นเกล็ดนูนๆขึ้นมา เป็นเกล็ดแบบ ธรรมดาเรียวๆก็ในเรื่องนั้นก็จะเป็นของเรื่องของแข้งแต่อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกล็ดเกล็ดก็ตัวนี้ก็เป็นเกล็ดสามแถวครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจยังไม่รู้จักก็ ดูไว้นะครับว่าเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยว อี พี นี้ก็สั้นๆเหมือนเคยให้ความรู้ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้า ก็ยังอยู่ในเรื่องของเกล็ดอยู่ดีก็ช่วงนี้เราจะคุยถึงเรื่องเกล็ดอย่างเดียวเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ